อืม อืม
โอ้ย กวนไหน
หันไปหยังหันมาพี่
เออโอ้โหมันเห็นแห้งเนี่ย โอ้ยแห้งแต่ห่วย
มึงยันไผมึงยันไผ มึงยันไผ หยุดวะป่ะนี่
เอา
หยุด หยุดทำไม
มันก็เก่งเนี่ย
หยุดไหม หยุด
จับหำเนี่ย เอากำหำเนี่ยเอา มันเก่งอ้า มันเป็นอีหยังกันออกกันเนี่ยแต่คนเล่นโทษตอนอยู่กับมากวน โอ้ย อย่ากวนอย่าบอกกวน ตีเขาไม่ได้เบา เขาไม่ได้เบาเลยตี พวกกันนี่แหม่สิไปหาเห็นเนี่ยอยู่ในกินบุญอู้
เป็นหยัง มาเฮ็ด
อย่ามาหาหยอกลาย
มาเฮ็ดทำไม มาเฮ็ดทำไม มาเฮ็ดทำไม
บอกกันนี่ นี่กูอยากถีบมาได้ล่ะมันเป็นอีหยังห่วยมันกวนมัดมือมัดแม่แบบนี้
มันนี่เหยียบเอวให้ ดูสิ
อย่า เออตีกู เขาสิเสียเส้นน่ะนะ นะคะเขาเสียเส้นเอวดิ
วันนี้เขาดัดเอวให้มานี่
ตี ผมก็ดีเนี่ย
เสียเส้นเบิดแม่น่ะ
แม่ กูตื่นเช้าแม่
หยุด
อย่าให้บุญรุดไปได้นะ
ยอมไป
แต่ก็รู้
ยอมไป
ถ้าบุญรุดไปได้ดิเจ็บนะแล้วนี่มันเป็นอีหยังคือไม่จะแกล้งแต่ห่วย
ยอมไป
บ่เคยยอม
บ่ยอมสิ
บ่เห็นโลดให้เห็นตายเลยมึงก็บ่ยอมแต่ใหญ่มันในลูกใหญ่มันในลูกใหญ่มันในลูก ห่วย
อีหยัง มานี่เดี๋ยวมันพาหายมานี่
บ่ห่วยจะเล่นโทรศัพท์อู้อย่ากลัวหลายตีเมีย มันเป็นอีหยังกินยาพิษซ่องบ่ บอกว่าจะเล่นโทรศัพท์โอ้ย
มึงหยุดมึงหยุด มึงหยุดมึงหยุด
จะกำหำดิ
มึงหยุด แบบนี้ มันเป็นไง เก่งจริงมึงเก่งจริงฮะ เก่งจริง
ไปหามันอยู่ใส่ ห่วย เป็นอีหยังเป็นอีหยัง ไปยันมาได้หรอ ห่วย ซกมกเบิดหรอ ไปหาเห็นน้องกินตี
เป็นไงบัดนี้
เอา ตั้งกล้องไว้เฮ็ดหยัง ตั้งกล้องอีกแล้วขึ้นอีกแล้ว
มึงหยุด หยุด มึงยอมบ่ มึงยอมบ่ฮะ
แหมเขาแอบตั้งกล้องเขาสั่งกระแส ว่าเมียว่าพยานเมีย แหม
เออ
ขอโทษ
จะไปจานมันครับซัมเมียครับ
ขอโทษก่อน ขอโทษ
จะไปจานมันครับ
จิขอบ่
ตัวหน้ากล้องครับผมจะบอก
ขอโทษบ่ จิขอบ่
จ้าจ้า จ้า
ขอโทษเดี๋ยวนี้
จ้าขอโทษจ้า
เฮ็ดดีๆก้มน้ำ
จ้าขอโทษจ้า จ้าขอโทษจ้า
ก้มน้ำ กวนเอาถ่ายคลิปไว้ ถ่ายคลิปหัวนี่กูพอยอนเมียติฮะ แม่วุ้นว่าแล้ววุ้นแปลกๆแต่วุ้นมองหาโทรศัพท์ไม่เห็น กวนตั้งแต่เสาเท่า คำ กวนวัดมือ
จ้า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  มึงเอาอย่างอีก มึงดูซื่อ มานี่มานี่ มานี่เดี๋ยวนี้ เอากลับไปขึ้นกัน
โอ้ย ห่วย ของก็ดีนี่แหม่ห่วย เขียนเรามาเรียนน้ำมันเรา